แล้วก็ขมิ้นช่วยทำให้ระบบขับถ่ายในกระเพาะของเราดีด้วยนะคะ นอกจากเราเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาอาหารแล้วเรามารู้จักขนมไทยเอาอ่านพร้อมกันลูกขนมไทย หลังรับประทานข้าวแล้วคนไทย จะเห็นว่าขนมไทยเรามีมากมายนะคะเด็กๆจะเห็นว่ารับประทานข้าวแล้วมีความรู้สึกยังไม่อิ่มต้องกินขนมต้องกินผลไม้ใช่ไหมคะ ดังนั้นขนมของเราเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมีเยอะแยะเลยมีทั้งที่หวานจัดมีทั้งหวานแบบพะเล่มหรือ เราเรียกอาหารว่า ขนม ขนมต้ม ขนม ถั่วแปบเคยขนมที่คุณครูเอ่ยมาเนี่ยมีใครรู้เคยรับประทานขนมเปียกปูนแล้ว ขนมชั้น ขนมถั่วแปบ ขนมถ้วยฟู ขนมเรไร ขนมอีกหลายๆขนมขนมตาลขนมกล้วยใช่ไหมคะขนมอะไรนะที่เขาห่อใบตองแล้ว มาดูตัวอย่างขนมบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าขนมต้มนะคะต้มเขียวต้มแดงต้มดำ ขนมข้าวต้มนี่แหละนะคะเป็นก้อนๆเนี่ยแล้วก็คลุกมะพร้าวนะคะทำจากแป้งข้าวเจ้าแล้วก็คลุกมะพร้าวนี่เราเรียกขนมอะไรคะเนี่ย
ขนมชั้น
ขนมชั้นสีม่วงนี่น่าจะทำจากดอกอะไรนะ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันนะคะสีเหลืองสีชมพู เดี๋ยวนี้เขาไม่ผสมสีแล้วก็ใช้สีธรรมชาติของพืชนะคะ ขนมอยู่ในถ้วยนี่มีถั่วแปบใช่ไหมขนมถั่วแปบนี่ก็เป็นขนมเปียกปูน ขนมอะไรนะเนี่ย ถ้วยฟูหรือปุยฝ้ายนะคะอันนี้ขนมอะไรเนี่ยหลายอย่างเลยในถาดเนี้ย ขนมอะไรคะ ขนมต้มต้มเขียวต้มแดงต้มดำใช่ป่ะ อ้าวอ่านต่อขนมไทย
ต่างชาติอื่นเข้ามาเช่นขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองม้วนได้รับมาจากประเทศ
โปรตุเกสนะคะโอ้ที่แท้ขนมนี่คุณครูก็เพิ่งรู้ว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยมาจากโปรตุเกสหรอกเหรอไม่ใช่ของคนไทยหรอกเหรอนะคะขนมไทยบางอย่างที่เรารู้จักกลายเป็นขนมที่ใช้ในงานพิธีต่างๆเช่น มาแล้ว ทองหยิบ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองม้วน แล้วก็ลูก เขาเรียกลูกชิดเหรอ เขาเรียกอะไรนะ ลูกชุบ ลูกชุบไม่ใช่ลูกชิดนะคะลูกทองเอกเนี่ยทองเอกขนมทองเอกขนมทองม้วนขนมชั้น ขนมทองหยิบนะนี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนี่ขนมอะไรก็เรียกข้าวเกรียบใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรแล้ว ขนมอะไรอีก อ๋อข้าวต้มมัดนะคะ ทองหยิบขนมชั้นขนมถ้วย ขนมอะไรนะขนมถ้วยที่เรามีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ใช่ไหม ขนมอะไร ขนมลูกชุบลูกชุบ ใครชอบกินลูกชุบบ้าง คุณครูชอบกินนะคะคุณครูชอบมากเลยเห็นแล้วต้องซื้อ อ้าวขนมชั้น ขนมตาลนะคะขนมตาลหนูมี ตกแต่งไว้สวยงามมากเลยน่ารับประทานนะ ขนมชั้นเป็นรองอยู่ข้างล่างนี่ขนมชั้นรองอยู่ข้างล่างนะคะขนมเหล่านี้บางครั้งเขาใช้ในงานพิธีเช่นพิธีแต่งงาน ขนมเหล่านี้นะคะงานบวชงานแต่งงานอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ใช้ขนมที่เป็นมงคลนะคะ อ่านอีกนิดหนึ่ง
การปรับปรุงดัดแปลงนี่ ทำให้ขนมไทยมีความหลากหลายคนในสมัยก่อนสามารถสร้างขนมไทย ให้น่ารับประทานมีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อย
โอ้เก่งมากเลยนะคะเห็นไหมคนไทยเราเนี่ยมีฝีมือในเรื่องของอาหารเพราะงั้นก็จะเป็นเชฟใช่ไหม เชฟคนไทยเนี่ยเป็นได้ทุกประเทศเลยเพราะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของ อาหารคาวหวานอย่างดีนะคะนอกจากอาหารหวานคาวแล้วคนไทยยังสามารถ อาหารคาวนะคะครูเขียนผิดแล้ว คนไทยยังสามารถแสดงฝีมือปอกและแกะสลักผลไม้ได้อย่างสวยงาม คุณครูขอแก้สไลด์นิดหนึ่ง นะคะอาหารคาวหวานแล้วคนไทยยังสามารถแสดงฝีมือในการปอกแกะสลักผลไม้ได้สวยงามนะคะตัวอย่างเห็นไหมออกมาเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ การถนอมอาหารเอาอีกนิดหนึ่งให้ความรู้อีกนิดหนึ่งการถนอมอาหารแบบไทยในภาคต่างๆใช้วิธีทาเกลือหมักเกลือย่างตากแห้งกวนดองแช่อิ่ม เพื่อเก็บไว้นานๆนะคะเช่นอะไรล่ะเช่นก็มะม่วงกวน อะไรกวน สับปะรดกวนไข่เค็ม ลองอ่านพร้อมๆกันคราวนี้จะได้รู้จักเช่น
เช่นเนื้อ
เนื้อเค็ม
เค็มปลา เค็มหมู เค็มปลาย่างปลาร้ากล้วยตากมะม่วงกวนทุเรียนกวนสับปะรดกวนไข่เค็มน ไม้ดองผลไม้ดองผักดอง ผลไม้แช่
และผลไม้แช่อิ่มนะคะตัวอย่างให้เห็นว่าของที่เรานำมา เป็นภูมิปัญญาในเรื่องของการเก็บรักษาไว้นานๆเราก็จะได้ทานนะคะ เช่นกล้วยตากนะกล้วยตากปลาเค็มปลาแห้ง
หมึก
หมึกไข่เค็ม
มะม่วง
มะม่วงแช่อิ่มมะม่วงกวนกล้วยตากนะคะกล้วยอะไรกล้วยฉาบนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาหยิบสมุดขึ้นมานะคะเขียนวันที่รอเลย หยิบสมุดขึ้นมานะคะให้นักเรียนเขียนรายการอาหารไทยที่นักเรียนชอบมา5อย่าง ขนมไทยที่ชื่นชอบมา5อย่าง วันนี้ ลองดูซิ อาหารไทยที่เราช่วยกันดูเมื่อกี้ มาดูตัวอย่างนะคะเขียนลงในสมุดเราเลยอาหารไทย1 2 3 4 5นะคะ อาหารไทยมีอะไรบ้างเช่นแกงส้ม ต้มยำลาบน้ำตกน้ำพริกเห็นไหมได้เยอะแยะเลย อาหารไทยมา5อย่างขนมหวานมา5อย่างได้ไหม ขนมหวานเช่นขนมอะไรคะ อาหารไทย5อย่างแบ่งครึ่งสมุดเลยก็ได้นะคะแบ่งครึ่งสมุดอาหารไทยมา5อย่าง คุณครูให้ สไลด์ไว้เลยขนมไทยนะคะอีก5อย่างวันนี้ให้เขียนมา10อย่างให้เด็กๆแบ่งครึ่งสมุดเลยก็ได้นะคะเขียนอีกซ้ายอาหารไทยด้านขวาก็เป็นขนมไทยนะคะเช่นขนมเปียกปูนขนมชั้นขนมอะไรคะ ขนมทองหยิบขนมทองหยอดทองม้วนฝอยทองเยอะแยะเลยนะคะขนมในพื้นบ้านของเราก็ได้ที่คุณครูไม่ได้เอ่ยถึงก็ได้นะคะเอาละค่ะ เด็กๆได้เรียนในเรื่องของภูมิปัญญาด้านอาหารมาแล้วคุณครูเชื่อว่านะคะหลายๆคนเป็นนักชิมเป็นนักปรุงอาหารดังนั้นนะคะเราช่วยคุณพ่อคุณแม่ปรุงอาหารช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำขนมแล้วเราก็จะได้รู้จักชื่อได้รู้จักอาหารได้รสชาติอาหารนี่แหละค่ะเป็นภูมิปัญญาของคนไทยดังนั้นคุณครูฝากไว้ด้วยนะคะอาหารไทย เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ ต่างประเทศยังชื่นชอบเพราะว่าเรามีอาหารที่ได้ประโยชน์นะคะ มีสมุนไพรที่ส่งเสริมให้อาหารไทยของเรามีรสชาติดีและก็ได้รับประโยชน์ดังนั้นคุณครูฝากนะคะเราช่วยกันดูแลรักษาอาหารของเราขนมไทยของเราให้อยู่คู่กับคนไทยไปอีกตลอดไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันในวันศุกร์หน้านะคะในเนื้อหาสาระของประวัติศาสตร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ